หนาว ที่นี่ที่ไหน
ไม่รู้ แต่เราต้องไป ใคร มันเจอเราแล้ว วิ่ง
เกาะแน่น ๆ นะ
พวกเขา เรียกเราว่า สมบัติ
ปิดทางหนี พวกมันฉลาดกว่าที่คิด มินา หาทางออก
กำลัง เรารอด แล้วฉัน
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ